ครับผมนะครับก็ขอกราบขอสวัสดีนะครับผมนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับผมกับช่างวัฒน์นะครับเหมือนเดิมนะครับผมนะครับวันนี้ก็มา ส่งงานลูกค้านะครับผมนะครับก็เป็นชุดนะครับสิบนิ้วนะครับผมคาราโอเกะนะครับผมชุดนี้ก็เป็นชุดสิบนิ้วคาราโอเกะนะครับโดยนะครับเป็นมินิแนวนอนนะครับขนาดตู้น้ำหนักประมาณไม่เกินห้าสิบกิโลกรัมนะครับก็ประมาณ รวมๆประมาณไม่เกินสี่สิบประมาณนี้เศษๆนะครับโอเคครับผมนะครับชุดนี้เป็นเบสสิบนิ้วโครงหล่อแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบหกไว้คู่นะครับเป็นงานโชว์หน้าดอกนะครับตัวนี้ก็ เสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วนะครับแหลมจานสี่นิ้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันคร่าวๆนะครับผมนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับผมจาก จังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งเป็นจังหวัดเดียวกันกับผมเองนะครับผมห่างจากตัวกับผมเองก็ประมาณสิบกิโลนะครับวันนี้บ่ายสามโมงก็ออกเดินทางไปส่งถึงที่เลยนะครับผมนะครับก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับเหล่าประเปศนะครับผมนะครับตำบลนาโศกนะครับผมจังหวัดมุกดาหารนะครับผมครับโอเคครับผมขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันคร่าวๆนะครับผมชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับผมนะครับก่อนอื่นท่านที่จะไปดูอุปกรณ์นะครับก็ให้รู้นะครับ ขนาดความกว้างยาวของตู้ไว้ก่อนนะครับผมนะครับตัวนี้ครับกว้างยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับความสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับความลึกจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับอยู่ที่สี่สิบหกเซนติเมตรนะครับก็ ใส่หูจับด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะผมมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันคร่าวๆนะครับผมนะครับก็รีวิวเยอะไปพอสมควรนะครับแต่บางท่านก็ยังไม่รู้นะครับผมก็ มาดูกันนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับผมนะครับตัวนี้เป็นเบสสิบนิ้วนะครับหนึ่งดอกนะครับเสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วนะครับแหลมจานสี่นิ้วนะครับระบบปีนะครับเจ็ดแบนแยกซับอิสระหนึ่งตัวนะครับระบบคาราโอเกะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวพระเอกของงานนะครับผมตัวนี้ก็ เสียงไมค์ถือว่าให้เสียงที่ไพเราะและก็ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมนะครับโอเคครับผมนะครับก็เล่นไมค์ได้สองช่องนะครับตัวนี้ ก็รับประกันครับเสียงไมค์คาราโอเกะเรานี่คือถูกใจแน่นอนนะครับตัวนี้ครับเสียงดีครับ โอเคก็จะมีช่อง Input นะครับหรือสัญญาณเข้านะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผม เอาไว้รองรับสัญญาณสายนะครับที่เราต้องการเสียบโน้ตบุ๊กนะครับหรือจะเป็น เครื่องเล่นอะไรต่างๆนะครับเป็นทีวีอะไรต่างๆนะครับผมแต่ทุกวันนี้ก็ปัจจุบันก็เป็นมีระบบบลูทูธเนาะนะครับเราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเข้าเลยนะครับผม โอเคครับวัดโวลต์นะครับเครื่องเล่นบลูทูธนะครับเล่น ยู เอส บี ได้ Memory Card ได้นะครับสวิตช์ปิดเปิดสองตัวนะครับตัวนี้จะเป็นปิดเปิดไฟสีนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นปิดเปิดทั้งระบบนะครับผมครับโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับด้านข้างก็จะติดตั้งเป็นหูจับยกนะครับผมหูยกก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์คร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราไปฟังระบบเสียงไมค์กันนะครับผมนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ งอนหูกระต่ายบวกลบนะครับผมแต้มสีไว้ให้ครับเพื่อจะให้ลูกค้านะครับเอาไว้ พ่วงต่อกับแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับตัวนี้นะครับผม อ่า ปลั๊กแยกนะครับเรียบร้อยทุกอย่างนะครับระบบ switching นะครับตัวนี้จะเป็นระบบแอมป์ นะครับเป็น ขับ ทั้งเบสทั้งกลางในตัวเดียวกันเลยนะครับด้านบนก็จะมี พัดลม นะครับหนึ่งตัวนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามา ชมคุณภาพเสียงไมค์กันก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะไปฟังเสียงเพลงนะครับผมเดี๋ยวเรามา ชมคุณภาพเสียงไมค์ครับเดี๋ยวผมขอติดตั้ง โทรศัพท์ไว้ในขาตั้งกล้องนะครับผมนะครับทำคนเดียวนะครับก็จะยุ่งยากหน่อย โอ้ย อ่ะเดี๋ยวเรามา ชมคุณภาพเสียงไมค์ระยะไกลๆกันนะครับผมก็จะมีเสียงรบกวนนะครับ นะครับก็มีญาติพี่น้องมาตัดหญ้าให้วัวนะครับผม อ่ะเอาจุดนี้นะครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงไมค์กันนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปเทสเสียงไมค์ให้ดูนะครับ โอเค
โหลทดสอบเช็ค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  one นะครับอันนี้คือเสียงที่เราปรุงแต่งไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับ โหลทดสอบนะครับอันนี้คือเสียงสดๆนะครับที่เรายังไม่ต้องปรุงแต่งนะครับผมนะครับตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเราลองเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับในการฟังเนี่ยมีอรรถรสเพิ่มขึ้นนะครับ โหลโหลทดสอบ โหลโหลทดสอบ เช็คเช็คเช็ค one โหลโหลทดสอบ นะครับผมเสียงไมค์นี่คือชัดแจ๋วนะครับ โหลทดสอบโหลทดสอบ โหลหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็ค one สวัสดีครับโหลหนึ่งสองสามสี่เช็ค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  one สุดยอดครับสุดยอด คุ้มไม่นอนครับในชุดนี้นะครับผมในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับรวมโชว์หน้าดอกนะครับเป็นอะคริลิกสิบห้ามิลนะครับพร้อมทำสีนะครับตัวนี้ก็รวมไปที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับยังไม่รวมส่งนะครับแต่อยู่จังหวัดเดียวกันผมส่งให้ถึงที่นะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลงกันเลยครับ
โอเคครับผมนะครับคุณภาพเสียงนะครับถูกใจแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งระบบคาราโอเกะของเรานะครับก็ถือว่าเป็นระบบเสียงที่ น่าจะประทับใจแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่รับไปนะครับผมโอเคครับถ้าได้สนใจครับอย่าลืมสอบถามมาเข้ามาได้นะครับผมนะครับช่วงนี้ก็งานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเนื่องจาก ฤดูฝนนะครับแล้วก็เป็น นะครับ ก็เป็นที่ว่าครับในข่าวนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ ให้กำลังใจกันและกันนะครับผมโอเคครับผมนะครับถ้าได้สนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด สาม แปด สี่ ศูนย์ นะครับบัญชีมีสองชื่อเท่านั้นนะครับผมนะครับบัญชีนะครับมีสองชื่อนะครับอธิวัฒนารินุชและก็การจนากุลวงศ์เพียงเท่านั้นนะครับชื่ออื่นมิจฉาชีพแน่นอนนะครับโอเคครับผมนะครับ วันนี้ผมก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ